คืนนั้นเกือบเที่ยงคืน ผมยังนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานชั้น สิบแปด ของตึกออฟฟิศกลางเมือง ไฟทั้งชั้นดับไปเกือบหมดแล้ว เหลือแค่แสงไฟทางเดินที่สลัวสลัวๆทำให้รู้ตัวว่าผมเป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่กลับบ้าน เอกสารที่ต้องส่งพรุ่งนี้กองอยู่เต็มโต๊ะ ความเงียบรอบข้างทำให้ได้ยินแม้แต่เสียงเข็มนาฬิกา ผมถอนหายใจ ลุกเก็บของแล้วเดินไปกดลิฟต์ ตอนก้าวออกจากลิฟต์ที่ชั้นจอดรถใต้ดินชั้น สาม ความเงียบแรกที่เจอทำให้ผมชะงักนิดหนึ่ง ที่นี่กว้างมาก แต่ไฟเปิดไว้เพียงบางดวง หลอดฟลูออเรสเซนต์เก่าๆ กระพริบจนเกิดเงาสั่นไหวบนพื้นคอนกรีต กลิ่นน้ำมันเก่าและกลิ่นยางไหม้ลอยปนกับอากาศอับๆ มีเสียงเครื่องระบายอากาศหมุนอืดๆ คล้ายลมหายใจใครสักคน ผมเดินไปทางที่จอด เสียงรองเท้าของตัวเองก้องสะท้อนไปทั่ว ตึก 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 ทุกก้าวยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันดังเกินจริง และที่น่าขนลุกกว่าคือ ผมได้ยินเสียงอีกชุดหนึ่งดังตามมา ก้าวช้าๆ หนักๆ ห่างออกไปแค่ไม่กี่เมตร ผมหยุดเดิน หัวใจเต้นแรงขึ้นทันที เสียงนั้นก็ดับลงตาม เหลือเพียงความเงียบอึดอัด ผมหันซ้ายหันขวา รอบตัวมีแต่เงารถที่จอดเรียงกัน เงาดำใต้ท้องรถซ้อนกันเป็นแนวยาว ราวกับมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้ ผมก็มองด้วยความหวาดระแวง และเกือบหยุดหายใจทันที มีบางสิ่งเหมือนมือซีดๆเลื้อยกลับหายเข้าไปใต้รถคันหนึ่งอย่างรวดเร็ว ผมสะดุ้งรีบเดินเร็วขึ้นไปทางรถของตัวเอง พอถึงรถ ผมกดรีโมท เสียงปี๊บดังสะท้อนทั่วลาน ไฟหน้ารถสว่างขึ้นสาดไปยังเสาคอนกรีต และตรงนั้นเองผมเห็นร่างผู้หญิงยืนหันหลังพิงกำแพง เธอสวมชุดสีซีด ผมยาวเปียกชื้นตกลงมาปิดบ่า ไหล่กระตุกเหมือนกำลังร้องไห้ ผมตะโกนถามออกไปเสียงสั่น ใครครับ เธอหันหน้ามา ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากอ้า แต่ไม่มีเสียงออกมา คอของเธอบิดผิดรูปเหมือนกระดูกหัก เงานั้นพุ่งก้าวเข้ามา เสียงส้นเท้า ตึก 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 กระแทกพื้นตรงมาหาผม ผมไม่คิดอะไรแล้ว รีบกระโจนขึ้นรถ มือสั่นจนเสียบกุญแจไม่เข้า เครื่องยนต์กระตุกสองครั้งก่อนจะติด เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทุกที พอเครื่องติด ผมเหยียบคันเร่งเต็มแรง รถพุ่งออกไปตามทางลาดขึ้นชั้นบนสุด ผมคิดว่ารอดแล้ว แต่ทันทีที่พ้นปากทางออก เสียงกรีดร้องยาวสูงก็ดังสะท้อนตามหลังมา มันแหลมจนแก้วหูแทบแตก หัวใจผมเหมือนถูกบีบรัด ผมห้ามไม่ให้หันหลัง แต่เผลอมองกระจกมองข้าง ที่สี่แยกไฟแดงข้างหน้า มีร่างผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่กลางถนน ดวงตาจ้องตรงมาที่ผม ริมฝีปากยกยิ้มช้าๆ ผมหักพวงมาลัยหนี รีบขับต่อทั้งที่มือสั่นยังกำพวงมาลัยแทบไม่อยู่ เธอไม่ได้อยู่ในรถ แต่ภาพนั้นชัดเจนเกินไป เหมือนบอกว่าไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ฉันก็ตามมาได้หมด หลังจากคืนที่ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่กลางไฟแดง ผมแทบไม่เป็นอันทำงานอีกต่อไป ใจยังสั่นทุกครั้งที่นึกถึงสายดาและคอที่บิดผิดรูป วันถัดมาผมเล่าเรื่องนี้ให้รปภฟัง เขานิ่งไปพักหนึ่งก่อนถอนหายใจ พี่รู้ไหม ลานจอดรถนี้เคยมีคนตาย เขาเล่าว่าเมื่อห้าปีก่อน มีพนักงานสาวคนหนึ่งชื่อแอนทำโอทีจนดึกทุกวัน วันเกิดเหตุ เธอขึ้นรถชั้นใต้ดินเหมือนผม แต่ดันเจอคนร้ายแอบซ่อนอยู่ในเงามืดเพื่อปล้น เรื่องเลยบานปลาย จนเธอถูกทำร้ายเสียชีวิตตรงนั้นเอง ร่างเธอถูกทิ้งไว้หลายชั่วโมงกว่าจะมีคนเจอ ตั้งแต่นั้นมา ลานจอดรถก็เริ่มมีคนเจอเรื่องประหลาด บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ บางคนได้ยินเสียงฝีเท้า หรือไม่ก็เห็นเงาผู้หญิงตามหลัง ผมฟังแล้วขนลุกซู่ทันที ใช่แน่ๆ คนที่ผมเห็นต้องเป็นเธอ หลายคืนต่อมา ผมฝันซ้ำๆ เห็นผู้หญิงชุดซีดเดินวนในลานจอดรถ เธอไม่เคยมองผมตรงๆ แต่จะชี้ไปยังมุมอับหลังเสาคอนกรีตจุดหนึ่ง ผมสะดุ้งตื่นทุกครั้ง พร้อมกลิ่นน้ำหอมโบราณติดอยู่ที่ปลายจมูก จนในที่สุดผมตัดสินใจกลับไปที่นั่นอีกครั้ง คืนนั้นผมพกดอกไม้ ขวดน้ำ และธูปสามดอก ตั้งใจจะวางให้เธอเหมือนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยทำเมื่ออยากขอมาขมา ผมเดินลงไปที่ลานจอดซึ่งเงียบกริบ รถจอดเพียงสองสามคัน ไฟหรี่ซีดเหมือนเดิม ลมพัดจากช่องระบายอากาศพาเอากลิ่นชื้นเก่ามาด้วย ผมหยุดตรงมุมเสาคอนกรีตที่เดียวกับในฝัน ผมวางดอกไม้กับขวดน้ำลงแล้วจุดธูป มือสั่นจนเปลวไฟแทบดับ คุณแอนครับ ถ้าสิ่งที่ผมเจอคือคุณ ผมขอโทษที่ทำให้คุณโกรธ ผมจะเล่าเรื่องคุณให้คนรู้ ไม่มีใครลืมว่าที่นี่เคยมีคนตายอย่างไม่ยุติธรรมอีกแล้ว ทันใดนั้น ลมเย็นจัดก็พัดวนรอบตัว ผมได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆเดินเข้ามาใกล้ จากนั้นเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลัง หายใจเบาๆติดต้นคอ ผมกลั้นหายใจไม่กล้าหัน แต่เสียงผู้หญิงแผ่วเบาก็ลอยมาตามลม ขอบคุณ ผมหันขวับ แต่ไม่เห็นใคร เหลือเพียงเงาสะท้อนบนกระจกฝั่งตรงข้าม เป็นเงาผู้หญิงในชุดซีดๆยืนยิ้มบางๆ ก่อนจะเลือนหายไปกับแสงไฟกระพริบ หลังจากคืนนั้น ทุกครั้งที่ผมเลิกดึก และต้องลงไปลานจอดรถ มันยังเงียบและน่ากลัวเหมือนเดิม แต่ไม่เคยได้ยินเสียงฝีเท้าไล่ตามอีก ไม่เคยเห็นเธอยืนจ้องที่ไฟแดงอีก มีเพียงบางครั้งที่ได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ และเหมือนเห็นเงาเดินห่างๆ แต่ไม่ทำให้ผมกลัวเหมือนก่อน ผมกลับรู้สึกว่า เธอไปสู่ที่ของเธอแล้ว เวลาผ่านไป ผมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง หลายคนพยักหน้าบอกว่าเคยได้ยินเสียงประหลาดเหมือนกัน แต่ตอนนี้เงียบลงแล้ว ผมเชื่อว่าเพราะวิญญาณที่ค้างคาได้ยินคำพูดของผม ได้รับการยอมรับ ได้รับการระลึกถึง เธอเลยปล่อยมือจากความเจ็บปวดนั้น ทุกครั้งที่ผมจอดรถ ผมจะพนมมือเงียบๆก่อนขึ้นลิฟต์ เพื่อรำลึกถึงเธอ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะอยากให้วิญญาณดวงนั้น รู้ว่าอย่างน้อย เธอไม่ได้ถูกลืมอีกต่อไป